ดีเช้าวันศุกร์นะคะ เช้าเช้าวันศุกร์ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตอนนี้คือเก้าโมงเช้าพี่น้องบ้านเฮาก็ประมาณเก้าโมงเช้าบ่ายสามบ้านเฮาบ่ายสามเนาะถ้าเป็นเมืองไทยก็บ่ายสามบ่ายสามกว่าๆนะเพราะว่ามันจะสี่โมงแล้วนี่เก้าโมงห้าสิบสองเกือบจะสี่โมงสิบเกือบเกือบจะสี่อ้าบ่แม่นอ่าสิบโมงเช้าสิบโมงสิบโมงเช้าดอยช์แลนด์ขอโทษด้วยค่ะอันอีฉันอ่าอีฉันอันกาแก้วมอเลยหรือว่าอันแก้วตาพาเพลินเนาะ
Wei, oh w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 ei.
ฮัลโหลเฮีย
Äh, Da, okay, du musst mitgehen. Ich meine, die Tabletten, du, aber jetzt wird's weniger.
<laughs> โอเค good โอเค good ป๊าป๊าคุยกับคุยกับป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าเรากินยาอ่าอันลดความบวมเนาะผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะบ้านอ่าในเยอรมันประมาณอ่าเกือบสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าบ้านเราก็ประมาณเกือบสี่โมงแลงแม่นบ่มันห่างกันแค่หกหกชั่วโมงเนาะประมาณนั้นแหละวันนี้ยายยายแก้วตื่นมาก็ทำความสะอาดเหล่าอ่าบันไดนะคะยายแก้วจะเริ่มต้นขั้นที่หนึ่งจากห้องจากห้องนอนห้องห้องนอนหรือว่าห้องต่างๆชั้นสองเนาะขั้นเยอรมันกับขั้นแรกนะคะชั้นแรกนั่นแหละเพราะเขาว่าดัดเพราะเขาว่านับชั้นที่หนึ่งเนาะฤกษ์งามยามดีมื้อนี้เฮ็ดความทำความสะอาดบันไดก่อนเด้อทำความสะอาดบันไดก่อนเนาะบันไดบันไดคือเส้นทางสู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสู่หยังก็ได้แหละต้องเฮ็ดบันไดไปก่อนมื้อนี้เนื่องด้วยยายแก้วกับตาขวดตาขวดนี่คือคือชื่อของอันสามีของยายแก้วเนาะค่ะเนาะเลาก็มักต้นไม้ใบหญ้าอยู่แล้วเนาะภายในบ้านก็มีต้นไม้พลาสติกนะคะอันนี้บ่แม่นของจริงจ้ะพี่น้องจ๋าพลาสติกทั้งนั้นเนาะวันนี้ยายแก้วทำความสะอาดบ้านเนาะเริ่มจากบันไดก่อน วันนี้มีแดดนะคะ วันนี้ถึงถึงแม้ตอนเช้าจะติดลบสี่องศา แต่ก็ยังมีแดดอุ่นลำไรเนาะ เมื่อวานนี้มีเมฆหมอกหลายบ่ได้อุ่นลำไรค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแดด วันนี้วันศุกร์แห่งชาติขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขทั้งวันนะคะ สุขทั้งวัน ถึงแม้จะมีแดดแต่ดินข้างนอกก็ยังยังเย็นอยู่นะ ไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องรอประมาณปลายเดือน ปลายเดือนมีนานะคะ ปลายเดือนมีนาก็จะจะเข้าฟื้นลิงเต็มตัวเนาะ แต่ยายแก้วก็ยังเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ อ่า อ่า เพาะพันธุ์หลายสิ่งหลายอย่างไว้นะ อันนี้ที่โบนเน่คือคือถั่วเนาะ ยายแก้วก็ทำนี่แยก เมื่อวานแยกต้นพริก ต้นพริกขี้หนูไทยเนาะ ก็ดูก่อนว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะตาย ก็ยังไม่แน่ใจก็เพาะพันธุ์ไว้ก่อน คือแยกไว้ก่อนพี่น้องจ๋า เขาสิตายหรือเขาบ่ตายก็เรื่องของเขาเนาะ คือต้องแยกไว้ก่อน อันนี้รับแสงอาทิตย์ฮอร์โมนเนาะ อันนี้คือเพาะ คือเพาะไว้แล้วเนาะพริก อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องจ๋า ที่เราคิดว่าพริกกะเหรี่ยงเพราะว่ายายแก้วเอาเม็ดมาจากเมืองไทยเนาะ แก้วยายแก้วเพาะไว้ที่เกาะช้างยายแก้วมีห้องอยู่เกาะช้างเนาะ เกาะช้าง เกาะช้างจังหวัดตราดเนาะ ยายแก้วเอาเมล็ดพันธุ์มาเมื่อหลายปีแล้ว อันนี้คือแตง อันนี้คือ กระเจี๊ยบม่อนค่ะพี่น้องจ๋า ก็ต้องเบิ่งไปว่าเขาสิ ทนได้ไหมกับสภาพอากาศ ต่อจาก อัน Frühling เนาะใบไม้ผลิไปไปไปหาอ่า summer เนาะ ยายแก้วก็พยายามพยายามพยายามคักๆค่ะ ถึงสิว่าเห็นผลหรือบ่เห็นผลก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าความสุข ความสุขของมนุษย์ ที่ได้เฮ็ด ที่ได้ทำสิ่งที่ที่ตัวเองชอบเนาะ อย่างตุ๊กตานี่เนาะยายแก้วก็ถักเสื้อผ้าให้เขาเด้ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้ย้อนเบิ่ง นี่ อันนี้คือความสุข ถักเสื้อผ้าให้ตุ๊กตาเนาะ มีความสุขค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือกันเนาะ ถักเสื้อถักหมวกให้เขา สมมุติว่าได้ไปนั่งอาบแดดในเมืองไทยเนาะ ถึงแม้สิเป็นตุ๊กตาก็มีความสุขค่ะ ได้นั่งอาบแดดในเมืองไทยเนาะ ก็โอเคพี่น้องจ้ามื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะ มื้อสันวันดี ตามที่จริงยายแก้วเปิดเพลงกะนึม กะนึมกะแนมกะแนมกะนอม แต่ว่ายายแก้วบ่กล้าเปิดเสียงย้านติดลิลิขสิทธิ์เนาะ ยายแก้วมักเพลงไทยหลาย
ว่าจังไดล่ะลูกแซวได้บ่
โอเคนะคะ
ได้อยู่จ้ะแม่
จุ๊บจุ๊บ